หนูคุยกับแม่ซื้อแล้วค่ะ
มาอยู่ที่ห้องนี้ครับที่นี่บรรยากาศนี่ชัดเจนเลยนะครับมีผ้าอย่างนี้นะฮะมีแบบข้างหลังแบบนี้นี่คือห้องดนตรีไทยของพวกเรานั่นเองนะครับผม
ไม่ใช่ค่ะ
<laughs> นี่ห้องเชียร์
<laughs> ห้องเชียร์
ถึงแม้ว่าครั้งนี้จะเป็นครั้งแรกของการกำกับแต่ว่าประสบการณ์เพียบเนาะ ได้ในเรื่องของงานกำกับเนาะ
<laughs> ใช่ค่ะ
MV มากมายที่เราต่างชื่นชอบประทับใจก็ผ่านฝีมือเข้ามาแล้วทั้งนั้นแต่เราจะได้ดูงานกำกับเรื่องแรกแล้วมาหนังผีเลย ถามคุณบอยอย่างนี้ดีกว่า <laughs> ว่าทำไมต้องเป็นแคร์กับมิวสิกที่จะมาเป็นเพื่อนในห้องเชียร์ของเรา
cast ยากมาก เพราะว่าเหมือนบทมันซับซ้อน ทั้งสองตัวไม่ใช่เล่นแค่เจอผีแล้วกลัวอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันมีความอะไรต่างๆนานามากกว่านั้นเนื่องจากว่ามันมีรายเล่าเรื่องของความสัมพันธ์ของเพื่อนด้วยความสัมพันธ์ของคนด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะอย่าง BNK ก็คือ cast เกือบหมด BNK เลย <laughs> คือมาเกือบหมดเลยอะไรอย่างเงี้ยแต่ยังดีที่เขามาแยกกันไม่งั้นก็คืออาจจะมีคอนเสิร์ต
มาก็คือเป็นคอนเสิร์ตได้ย่อมๆ cast ไปเยอะขนาดนี้ทำไมต้องเป็นมิวสิกด้วย
มิวสิกมาวันหลังๆด้วยนะแอบกลัวเหมือนกันว่าเฮ้ยมันจะไม่มีเลยหรือเปล่าแต่พอมิวสิกเล่นอะ มันได้ว่ะอย่างพวก dialogue เงี้ยพอมิวสิกพูดอะ มันดูเป็นธรรมชาติดูเหมือนคนพูดจริง
ดูเป็นคำพูดของเขาจริงๆ
ใช่ใช่ใช่ส่วนของแคร์ก็ยากเหมือนกันตัวละครต่ายอะค่ะแคร์เห็นตั้งแต่วัน cast แล้วว่าคนเนี้ยเล่นดีคือเล่นได้ลึกอย่างเช่นมันมีการร้องไห้มันมีการตะโกนมันมีการแบบด่าเพื่อนอะไรเงี้ยเขาว่าเล่นได้ลงไปในระดับที่คนดูรู้ว่ามันไม่ใช่แค่โกรธนะแต่มันมีแบบมีความรักมีความอะไรหลายๆอย่าง
เล่าถึง ความเป็นต่ายในเรื่องนี้หน่อยครับ
ค่ะก็เป็นนักศึกษาปีหนึ่งค่ะ เป็นเพื่อนสนิทกับเมษา เป็นคนที่มีความคิดแบบเป็นแง่บวกมองโลกในแง่ดีแล้วบวกกับว่าตัวเองอ่ะชอบเข้าหาคนอื่นชอบมีสังคมอะไรเงี้ย ก็เลยอ่ะพาเพื่อนมาด้วยใช่
ชวนเพื่อนไป แต่เมษา เป็นคนละเรื่องกับต่ายในเรื่องนี้เลย
เขาก็จะเป็นคนที่ เรียกว่า introvert อะค่ะแต่ว่าถ้าเกิดเขามีเพื่อนที่เขารักมากๆอย่างต่ายเนี่ยเขาก็จะรู้สึกว่าอยากทำทุกอย่างเพื่อเพื่อนให้ได้อย่างสมมติเพื่อนอยากจะแบบเอ้ยเฮ้ยไปห้องเชียร์กันเถอะเราก็จะรู้สึกว่าเราจะแบบพยายามทำให้ได้นะ
ไปก็ได้วะ
ใช่เพราะว่าแบบ
ทั้งที่ใจคือไม่ใช่เราไม่ใช่คนแบบนั้น
ไม่ เราไม่ได้อยากไปใช่แต่รักเพื่อน
เราไม่ได้อยากเข้าสังคม ในห้องเชียร์นั้นมันมีใครอยู่บ้าง
มีทุกคนอยู่ค่ะมีรุ่นพี่มีเพื่อน
แล้วมันก็มี
ด้วย
ด้วยใช้พลังขนาดไหน กับห้องเชียร์ของเรา
ก็รู้สึกสบายตัวแต่ก็ไม่ค่อยสบายตัวเท่าไหร่
ชอบเล่นหนังผีแล้วสบายตัว รู้สึกสบายตัวค่ะคือ สบายตัวสบายตัวยังไงแค่
คือพี่เข้าใจคำว่าเล่นแล้วไม่สบายตัวปะ มันก็จะคือออกมามันก็จะไม่จริงไงคำว่าสบายตัวก็คือแบบ
เราปล่อยให้สุดได้เราไม่ต้องกังวลอะไรเลย
เราปล่อยใช่เราไม่กักอะไรเลยแบบรู้สึกอะไรก็ปล่อยออกมาอะไรอย่างเงี้ย
จริงๆสิชอบฉากที่ได้แสดงกับพี่แคร์มากเลยค่ะถ้าเกิดรับบทเมษาแล้วอยู่แบบหน้าที่แห่งนั้นจริงๆอะเรารู้สึกได้เลยว่าแบบเอ้ยไม่อยากอยู่ตรงนี้แล้วแบบเราจะรู้สึกแบบทำตัวไม่ค่อยถูกแต่ว่าพอเวลาอยู่กับพี่แคร์แล้วแบบเวลาคุยกับเขาแล้วมันรู้สึกแบบ comfort zone อะรู้สึกว่านี่เป็นที่ที่แบบเรารู้สึกสบายใจอย่างเงี้ยอะก็จะรู้สึกสบายตัว
ทุกครั้งที่อยู่กับเขารู้สึกสบายตัว
สบายตัว
แต่ว่าเห็นของมิวสิกก็มีความโคตรโหดของความ การแสดงอยู่อย่างหนึ่งอยากให้เล่นออกมาแล้วรู้สึกได้จริงๆก็เลยไปอธิษฐานหรือ ไปขอให้ อะไรก็แล้วแต่ที่มันควรจะต้องบิวให้เรา รู้สึกได้ตอนนั้นให้รู้สึกจริงๆ
จริงๆตอนนั้นมันก็ค่อนข้างดึกแล้วแล้วด้วยแบบไม่ได้มีแค่เราแต่ว่าทุกคนต้องแบบไปด้วยกันอย่างนี้ใช่ไหมพอแบบถ่าย 2-3 รอบยังไม่ได้ก็เลยรู้สึกว่าแบบเอ้ยมีวิธีไหนที่เราจะบิวอัพตัวเองไหมอะไรอย่างเงี้ยนะ ก็เลยตั้งจิตอธิษฐานถ้าเกิดสิ่งศักดิ์สิทธิ์ไหนมีจริงก็ขอให้แบบออกมาให้หนูรู้สึกสัมผัสได้หน่อยนะคะอะไรอย่างนั้น ก็เลยทำให้เกิด เหตุการณ์ที่ทำให้เราแบบรู้สึกว่ากลัวจริงๆแล้วเขามาจริงๆอ่ะจนกระทั่งแบบคัดแล้วแล้วพี่พลอยก็ให้ไปพักก่อนตอนนั้นไม่รู้พี่พลอยรู้หรือเปล่านะแต่บังเอิญแบบให้พักพอดี
พี่ไม่รู้ พี่เห็นว่าอุ๊ยมิวสิกเล่นดีจัง เล่นจนร้องไห้เลย
ตกลงเห็นอะไร
เห็นแบบเพราะว่าจริงๆซีนในฉากนั้นต้องเป็นแบบเอ้ยพูดไม่ได้เป็นเราพูดไม่ได้สิพูดได้เหรอไม่ได้แต่เอาเป็นว่าเห็นจริงๆ
เดี๋ยวครับไปได้ที่ถามว่าได้เหรอหรือไม่ได้เนี่ยคุยกับใครอยู่ครับ
เห็นภาพเห็นเหมือน
<laughs> มันคุยกับแม่ซื้ออีกคนนึงยังไงไม่รู้
เห็นเป็นเท้าคนหย่อนลงมาจริงๆเป็นเท้าแบบซิดๆหย่อนลงมาจากด้านบนอย่างนั้นนะคะแล้วรู้สึกได้ว่ามีคนเดินลงมามามองอยู่จากด้านบนเรารู้สึกว่าเขาจ้องลงมาแล้วเขาเดินลงมาตรงชานพักแล้วเขามองลงมาอยู่อะไรอย่างเงี้ยนะ แล้วลมก็พัดแรงมาก
อ้าวนี่คือความน่ากลัวนะครับที่มันจะเกิดขึ้นจริงๆถ้าให้คิดได้ดีจริงๆคือความอื้ออึงของเสียงเนี่ยมันคือความหลอนเราไม่รู้ว่าสิ่งไหน ที่เป็นเสียงของคน หรือเสียงของไม่ใช่คนเวลาอยู่ด้วยกันหมู่มากเนี่ยนะครับมันมักมีจุดที่ทำให้เราเห็นจุดที่ว่างในระหว่างคน เยอะมากนะครับและนั่นแหละคือที่มาของความหลอนนะครับสุดท้ายครับเดี๋ยวให้ฝากหนังในตอนนี้หน่อยนะฮะ
โอเคค่ะซิก็อยากจะขอฝากทุกคนนะคะเรื่องเทอม2สยองขวัญตอนเชียร์ปีสุดท้ายของพวกเราไว้ด้วยนะคะสำหรับใครที่อยากจะชวนเพื่อนไปก็ชวนกันไปดูเยอะๆเลยนะคะเหมาลงเลยก็ยังได้ค่ะ
ฝากทุกคนนะคะไปดูกันนะคะเทอม2สยองขวัญค่ะตอนเชียร์ปีสุดท้ายค่ะพวกเราตั้งใจกันมากๆเลยนะคะ
แล้วก็ไปดูแล้วก็จะได้สบายตัวเนาะ
ใช่จะได้สบายตัวเหมือนกัน
<laughs> ยังไม่หมดครับยังไม่หมดเดี๋ยวผมพาไปที่ต่อไปบรรยากาศจะน่ากลัวขนาดไหนครับตามไปดูดีกว่าครับ มาถึงเรื่องของคณะแพทย์กันบ้างนะครับ แต่ว่าเรื่องนี้เนี่ยมันเกิดขึ้นที่หอพักชาย เรามีนักศึกษาแพทย์นะครับ มานั่งคุยกันด้วย2คน เจมส์ครับเทอม2สยองขวัญจุดเกิดเหตุของเรื่อง The Sea นี่คือ
คือมันมีเรื่องเล่ามาว่าทุกๆคืนวันสถาปนาของนักศึกษาแพทย์เนี่ย นักศึกษาคนนี้ที่เขาเคยเสียชีวิตไปอ่ะเขาจะกลับมา ที่ห้องของเขาที่เตียงของเขา
เพื่อมาตามหาจุดที่เขาเคยนอน
ใช่ที่เตียงสี่ แล้ว คืนนั้นเนี่ยแทนมันก็มีปัญหากับตัวเองอะไรอะนะมันก็เลยไม่ได้กลับบวกกับที่มันเป็นคนแบบไม่ค่อยเชื่อด้วยแหละคงเป็นแบบคล้ายๆผมอะ แล้วมันก็แจ็คพอตแตก
มาที่นาน่าดีกว่านะครับในเรื่องนี้เล่นเป็น
เป็นแตงค่ะ เป็นนักศึกษาแพทย์ปีหนึ่งค่ะ
ค่ะค่ะ
ร่าเริง อารมณ์ดี แล้วก็จะชอบเอาใจใส่คนอื่นค่ะ โดยเฉพาะแฟน ใช่
แอบเห็นตัวอย่างในเรื่องนะมันมีช็อตหนึ่งที่คุณแบบเหมือน
ผูกไทยผูกไทย
มีผูกไทยมี
ผูกไทย
ผูก
แบบส่ง
ผูกไทย
ไทย
สายตาให้กันในเรื่องนี้ใน The Sea เราจะได้เห็นอะไรแบบนี้ไหม
อุ้ยพูดได้ขนาดไหนอ่ะ
พูดได้เลยเดี๋ยว
มันจะ
ได้เลยเหรอ
ผมว่ามันจะได้เห็นเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ความ struggle ของเด็กที่มันคบกันตั้งแต่ม.ปลายแล้วขึ้นมามหาลัยอ่ะเชื่อว่าหลายๆคนที่แบบ อาจจะคบกับแฟนมาตั้งแต่ม.6 แล้วขึ้นมาปีหนึ่งเนี่ยน่าจะเคยเจอสิ่งนี้เหมือนกัน
ทำไมถึงต้องเป็นสองคนนี้
มันเป็นความฟ้าประทานประมาณนึงคือผมเชื่ออย่างนี้ผมเชื่อว่านักแสดงแต่ละคนมันจะมี magic ของเขาซึ่งถ้าถูกที่ถูกทางมันจะทำงาน ซึ่งสองคนนี้ถือว่าถูกที่ถูกทางสำหรับเรื่องนี้
ครับ
โอเคพอลองส่งบทให้พอลองไปคุยกับเจมส์รู้สึกว่าเห็นว่ามัน มีช่องที่จะทำให้เขาได้ express ในเรื่องเนี้ย เราก็ดีใจนะเพราะได้นักแสดงเลเวลนี้มาเนี่ยคือเขาให้เราได้มากกว่าที่เราจะจินตนาการออกจริงๆบทนาน่าเนี่ยเรา fill เข้ามาในบทเนี่ยเพื่อเติมเต็มและเพื่อเติมเต็มตัวละครเจมส์ให้ logic มันแข็งแรงที่สุดเราเคยเจอนาน่าสมัยเล่นเรื่องแรกๆอะไรเงี้ยพอเขา mention ขึ้นมาปุ๊บเราคนนี้ได้เลย
คนนี้
คนนี้ใช่เลย
เรื่องนี้ก็แสดงว่าเราก็จะได้กลมกล่อมทั้ง บรรยากาศของความสัมพันธ์ของคนสองคนเนาะ แล้วก็ปมของตัว
ใช
ตัวละคร่
ละครในเรื่องแล้วก็ความกดดันที่จะเกิดขึ้นทั้งในใจแล้วก็บรรยากาศรอบข้างด้วย
ใช่ครับ
ใช่ครับ
ใช่
มันมีคำจำกัดความว่าเป็น horror action
มัน เนี่ยครับจากสิ่งที่เจมส์พูดคือด้วยตัวละครแทนเนี่ยเดี๋ยวมันจะมีทั้งปัญหาภายใน
อืม
ปัญหาภายนอก
อืม
แล้วก็มีผีอีก
อืม
ทุกอย่างเนี่ยมันจะ รวมกัน
อืม
จนทำให้เกิด สภาวะ
อืม
ช่วงไคลแม็กซ์ที่ มันจะเป็นมีความ action แหละ
อืม
คือมันก็ต้องเอาชีวิตรอดไปให้ได้อย่างนี้มากกว่าคือเดี๋ยวต้องรอดูว่าแล้วมันจะเอาชีวิตรอดยังไงแล้วด้วยสถานการณ์
อืม อืม คนก็จะได้ลุ้นไปด้วยกันใน
ได้ลุ้นไปด้วยกันใช่ครับผม
วินาทีนั้น เจมส์ครับเขาให้คุณเป็น the แบกของเรื่อง <laughs> เล่าถึงการทำงานในเรื่องนี้หน่อยไหมว่า โหมันขนาดไหน
ผมได้แผลกลับบ้านทุกคิวเลยนะ
อืม
แต่ละวันคือมันจะมีความล้มลุกคลุกคลานใดๆก็แล้วแต่ที่เราต้องใช้แบบร่างกายมันมีเรื่องของอารมณ์มันมีเรื่องของท่าทางมันมีเรื่องของ acting มันมีเรื่องของความกลัวคือแบบมันผสมผสานกันทุกอย่างอะไรเงี้ย
เป็นหนังผีที่ปกติถ้าจะหนีผีเนี่ยคนก็จะบอกว่าเฮ้ยหนีผีจนรองเท้าสึก แต่ในเรื่องเนี้ยตัวละครในเรื่องหนีผีจนพื้นของตึกสะอาดหมด
สะอาดผมกล้า
ผม spoil ไว้ก่อนเลย
พูดจริงๆว่าสะอาดเพราะว่าฝุ่นทุกอย่างมันอยู่ที่ตัวผมหมดแล้ว
อยู่นี่หมดแล้ว พื้นลื่นเลย
คือ หลังจากที่ผมถ่ายเสร็จพี่ลองเอามือไปลูด
โอ้
ไม่มีแม้แต่รอยดำ
แม่บ้านยืนปกมืออยู่ข้างหลัง
ปกมืออยู่เลย
ดีใจดีใจ
คือเบอร์นั้นเลย
แต่จริงจริงจริง
เพราะฉะนั้นเนี่ยผมขอ spoil แค่นี้แล้วเดี๋ยวไปติดตามในเรื่องนี้ดีกว่าจะบอกว่าความน่าสนใจของเรื่องนี้นะครับไปดูความทุ่มเทของเจมส์ในการที่จะ control คือไม่ใช่แค่ control ตัวเองแต่ผมเชื่อว่าคุณรู้สึกได้คุณต้อง control คนดูให้อยู่กับความรู้สึกนั้น ไปดูนาน่าว่าแบบเอ้ยด้วยความเป็น character ของเขามันจะเติมให้ช่วงเวลาในการดูหนังของเรามันอิ่มเอมได้แค่ไหนแล้วก็ไปดูผลงานของผู้กำกับด้วยแต่ละคนครับฝากถึง The C ในเทอม2สยองขวัญเชิญครับ
คือมันไม่ใช่หนังผีอย่างเดียวมันแบบมันผสมแอคชั่นเข้าไปด้วยทุกคนก็เลยจะได้เห็นแบบความแปลกใหม่ในเรื่องนี้เยอะอยู่ค่ะก็ฝากด้วยค่ะ
ที่จริงเรื่องนี้ก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งสำหรับผมที่มันใหม่สำหรับเราในการแสดงเหมือนกันครับผมแล้วก็ด้วยตัวบททั้งหมดผมรู้สึกว่าแม่งแอคชั่นของจริงอันเนี้ยมาเอาใจช่วยผมกันเถอะว่า จะตายหรือเปล่านะก็เพราะตอนผมเล่นผมก็รู้สึกเหมือนกันว่า
จะตาย
ผมจะตายหรือเปล่า
ตอนผมถ่ายผมก็รู้สึกเหมือนว่าเจมส์จะตายไหมวะ
นะก็ฝากไว้ด้วยนะว่าจะตายหรือเปล่าครับผม
เราก็ ทำงานกันเต็มที่แล้วก็ระหว่างทางเราก็ค้นพบความมันของการทำงานแล้วก็ค้นพบแบบอาจจะเรียกได้ว่า เราได้ใช้เจมส์อย่างเต็มที่ มันอาจจะเป็นหนังผีที่ไม่ได้จะ complex แต่มัน entertain
แน่นอนมีหอพักครับอีกส่วนหนึ่งที่มักจะเจอเรื่องผีก็คือตึกเรียนและถ้าพูดถึงตึกวิทย์ล่ะฮะ น่าสนใจใช่ไหมครับเดี๋ยวเราไปตึกวิทย์กันดีกว่าครับ เดี๋ยวนะแค่จะมาตึกวิทย์แต่ไม่ได้คิดว่าจะต้องมาเจอบรรยากาศของโถงหนีไฟแล้วมันอะไรยังไงเนี่ยเบลฮะทำไมต้องเป็นตรงนี้เนี่ยฮะ
พี่แจ็คเคยได้ยินตำนานชุดครุยในตู้ไหมคะ
ตำนานนะพี่อาจจะได้ยินมาบางๆแต่จุดคุยในตู้ ชัดเลย
เอ้ย
แบบนี้ใช่ไหม
แบบนี้เล
เราจะบิ้วทำไมแล้วพี่ก็ตกเลยเพราะว่าพอพูดถึงจะเอาอยู่ข้างหลังนี่ไง
ย เรียกมาไกลเหมือนกันเนี่ย
อันนี้คือตัวจริงที่ใช้ในหนังป่ะ
ของจริงของจริงเขายังมีคราบเลือดอยู่เลยเขายังมีคราบเลือดอยู่เลย <laughs> เพิ่งเทใหม่เมื่อกี้นี้
มาถึงในเรื่องนี้เลยดีกว่าเบล
ค่ะ
เล่า character เราก่อนดีกว่า
character นะคะก็ในเรื่องนี้เนี่ยเบลชื่อมีนเป็นนักศึกษาวิทยาศาสตร์ปี
อืม
4 นะคะความขัดแย้งคือมันเรียนในวิทยาศาสตร์ใช่ปะแต่มันอะเวลาว่างมันจะชอบเล่าเรื่องผีให้เพื่อนๆฟังมันรู้สึกมันชอบมัน
อืม อืม อืม
enjoy เรื่องผี
แสดงว่าในเรื่องนี้คือเราตัวบิ้วเลย
โดบิวเลยเล่าเรื่องผีมาตลอดไม่เคยกลัวทั้งสิ้นเลยแล้วก็เหตุการณ์ของเรื่องนี้เนี่ยก็จะเกิดขึ้นในคืนที่เราต้องนั่งทำงานให้เสร็จ
<laughs> อืม
เราก็อะวันว่างๆเห็นเพื่อนเครียดจังเราก็เลยเล่าเรื่องผีให้เพื่อนฟังแต่เราก็ไม่คิดว่าเราจะแบบมาเจอกับเหตุการณ์ที่ไม่คาดฝันในคืนนั้น
ตกลงวันนี้กิจยังวนอยู่ข้างนอกยัง
น่าจะวนอยู่อนุสาว
มันวนอยู่นะโซลี่ยังมาไม่ถึง <laughs> มาไม่ถูก
มาแต่รูปนะคะวันนี้
มาแต่รูปก่อน นอกจากมุมที่เราเป็นคนขี้บิ้วเรื่องผีแล้วกิจคือตัวกระชากฮาของเรื่องเลยฮะ
ไอ้กิจในเรื่องก็มันชื่อกอล์ฟ
อ่า
มันเป็นคนเรียนไม่จบออกมาทำงานอะไรอย่างงี้เป็นคน
อืม
ไรเดอร์
ขับเป็นขับไรเดอร์แล้วก็แบบ
แต่เล่นเป็นน้องชายเขาในเรื่อง
ใช่ใช่ใช่ซึ่งมันจะแตกต่างกันในแง่ครอบครัวมากๆคนนี้แบบคณะวิทยาศาสตร์เรียนจะจบ
โหเรียนดี
เรียนดีไอ้นี่แบบดูเหมือนจะไม่เอาไหนอะไรอย่างเงี้ย
อืม รู้อยู่แล้วเขาเป็นศิลปินเนาะ
ใช่ครับ
แล้วในฐานะนักแสดงอ่ะ
ตอนแรกก็ไม่ได้คิดว่าจะดีขนาดนี้แต่ว่าลองเรียกมาแล้วแค่เทป cast ปุ๊บโอ้โห
ได้
ได้
ใช้คำพูดหลัง
เจอเลยซึ่ง character เนี้ยมันไม่ได้หาได้ง่ายขนาดนั้นเราต้องการผู้ชายวัยรุ่นที่เล่นและดูโง่มากๆมันไม่ง่ายนะฮะ เนี่ยตามันตกตอน cast จำได้เลยตาตกแล้วแบบ
คือเป็นคนที่ดูโง่แต่คนจะเอ็นดู
คนจะเอ็นดูใช่ใช่ใช่ไม่ได้หาได้ง่ายเลยเป็นตัวของเขาเลย
เป็นตัวเขาเลย
ครับ
ที่ว่าดูโง่เหรอคะ
ดูโง่
ถามกิจบ้างดีกว่าครับกิจเล่นหนังผีเนี่ยมีความเชื่อเกี่ยวกับผียังไงบ้าง
ต้องบอกว่าผมเป็นคนไม่เชื่อนะ
เหรอ
แต่สนใจหวังลึกๆว่าจะให้มันมีจริง อยากรู้ว่ามันคืออะไร แต่ยังไม่เจอก็เลยยังไม่เชื่อ ใช่ครับ
โอเคเห็นไหมเรามีจิตวิญญาณของการเข้าถึงนักแสดงทุกคน แต่จากตัวอย่างที่เราดูกันไปฮะจะบอกว่า part เนี้ยคือความสยองที่คลึกครื้นนะพี่ต้นนะ
ถ้าเป็นในแง่คนดูเข้าไปดูในโรงเนี่ยรอให้ถึง part เนี้ยผมเชื่อว่าน่าจะเป็น part ท้ายๆเขาจะเซอร์ไพรส์แน่นอนเพิ่มความมันให้มันถามว่าน่ากลัวไหมก็น่ากลัวแต่ว่ามันก็จะมีรสชาติอื่นๆโผล่มาเพียบเลย
มันเป็นหนังผีเนาะพี่แต่เราต้องเอาความน่ากลัวที่มันเป็นตำนานจริงๆที่อยู่ในมหาลัยนะครับมาตีความเป็นเรื่องสนุกเฮฮา
ครับครับ ครับ ครับ
ยากขนาดไหน
ตอนแรกมองแค่ว่าทำให้มันทำยังไงให้มันสนุกก่อนนะฮะซึ่งเรื่องราวของเขาที่เขามีมาเนี่ยมันสนุกอยู่แล้วตึกเนี้ยมันมีตำนานอีกเพียบเลย search ในเน็ตแบบรู้เลยแบบเอ้ยมันเยอะจังเลยเว้ยแล้วแบบประหลาดมากอะไรอย่างเงี้ยมันดันมีองค์ประกอบหนึ่งพ่อคนนี้แหละครับเขาจะเอาของมาส่งให้พี่สาวที่ทำงานอยู่ที่ตึกวิทย์ใหม่ปรากฏว่าไปผิดตึกผีพวกนั้นเขาก็กระหายเขาก็ไม่ได้หลอกใครมาตั้งนานตั้งหลายสิบปีแล้วเอานี่โอกาสเขานี่หว่าอะไรเงี้ยว่าก็ตามตานี่ไปสรุปไปวนเวียนอยู่ที่ตึกวิทย์ใหม่หมดเลยนี่กับเพื่อนๆก็ทำแลบอยู่ก็แบบว่า
มี อ๋อเป็นไรเดอร์นะเป็นไรเดอร์
แต่อยู่ดีก็เกิดเรื่องเกิดราวขึ้นอะไรอย่างเงี้ยครับทีเนี้ยมันก็จะเป็นการว่าแล้วสาวๆจะรอดชีวิตไปได้หรือเปล่าอะไรอย่างงี้จากหมู่มวลผีที่อยู่ดีมาบุกตึกวิทย์ใหม่
นอกจาก mood tone ในหนังที่ชอบแล้วเนี่ย
ครับ
นักแสดงสองคนกิตกับเบล
ครับ ครับ
คือเราเองในฐานะคนดูเนี่ยเราก็จะเห็นเขาทำงานด้วยกัน
ครับ
นะฮะแล้วก็รู้สึกเคมีตรงกันมากพอในฐานะของคนทำงานจริงๆเนี่ยต้องกำกับเขาว่าเคมีเขามันขนาดไหนคู่นี้
ครับ ก็ไม่ต้องกำกับอะไรครับก็ปล่อยให้เขาเล่นไปเลย <laughs> โชคดีครับที่ได้กิจกับเบลมาไม่รู้จักกันใช่ไหม
จริงๆไม่รู้จักกิจมาก่อนเลยก็คือมารู้จักจากเรื่องนี้
MV ที่เล่นกันกับกิจคือเกาะอันนั้นหลัง
หลังอีก
อ๋อเจอกันในเรื่องนี้ก่อน
ใช่เจอเรื่องนี้
ใช่ใช่
แต่ในกองนี่คือสนิทกันเรียกกูเรียกมึงไอ้กูคุยกันได้หมดเลยนะ
ประมาณนั้นเลยครับ
ไอ้กิจมันก็เถื่อนๆอะไรอย่างเงี้ยหนูก็ตามมันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เราก็แบบไม่ค่อยรู้เรื่อง
ครับผมอะไรชั่วๆก็โยนให้คนอื่นไปนะ
ใช่ใช่ใช่เราก็ตำน้ำ
สุดท้ายฝากหนังหน่อยดีกว่าครับนะโดยเฉพาะตอนของเรานะ
สามเรื่องนี้คือคนละแบบคนละรสไปเลยถือว่าไปดูเรื่องนึงได้ครบทุกรสเลยนะคะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งเป็นหนังเรื่องแรกของเบลยังไงก็อยากให้ทุกคนไปให้กำลังใจพวกเราทั้งหมดกันเยอะๆด้วยนะคะ
นะฮะแล้วก็ฝาก part นี้ไว้ด้วยนะฮะที่เชื่อว่า part นี้จะเป็น part ที่เหมือน twist อารมณ์ความรู้สึกในโรงภาพยนตร์เลย
คาดไม่ถึงคาดไม่ถึง
คาดไม่ถึงคาดไม่ถึงนะ
ครับ เดาไม่ได้ครับ
เอาละครับหลังจากที่เราไป Open House มากับหลายๆคณะครับจนหอมปากหอมคอแล้วนะครับแต่ว่าวันนี้ครับเรียกผู้กำกับแล้วก็นักแสดงมาอยู่รวมกันตรงนี้แล้วดูแล้วหลายคนคงจะมีการตั้งคำถามนะครับว่าอย่างชุดคลุมในตู้กระจกเนี่ยตกลงมันคือชุดอะไรวิญญาณที่ตามหาเตียงเนี่ยครับว่าคือใครนะครับหรือแม้แต่เสียงเชียร์ที่กึกก้องอยู่ในห้องเชียร์เนี่ยมันเป็นเสียงของใครกันแน่ทุกคำถามเหล่านี้ครับคุณจะต้องไปติดตามในโรงภาพยนตร์แต่ที่สำคัญที่สุดนะครับตอนนี้3ผู้กำกับของเรานะครับคำถามเดียวกันเลยครับถามในแง่ของคนดูหนังครับทำไม คนดูหนังอย่างผมควรต้องเข้าไปดูเทอมสองสยองขวัญ
พี่ต้องไปดูในโรงด้วยนะคะ
ครับ ต้องไปดูสิครับ
ค่ะพี่ต้องไปดูเรื่องนี้ค่ะเพราะว่า มันมีความแปลกใหม่ถ้าไปดูในโรงกับเพื่อนๆหลายๆคนอ่ะน่าจะสนุก เพราะว่ามันทั้งน่ากลัวตื่นเต้นแล้วก็
เฮฮา
ใช่
ต้องที่สำคัญคืออยากไปดูคนเดียวชวนเพื่อนไปดู
ใช่ยิ่งชวนเยอะยิ่งสนุกค่ะ
นะฮะ
แต่ละเรื่องเหมือนเข้าไปดูเหมือนแบบเข้าไปเที่ยวสวนสนุกเลยมันแบบมีทั้งแบบเป็นบ้านผีสิงนะมีรถไฟเหาะนะมีแบบมีสวนน้ำด้วยอะไรอย่างเงี้ยมันจะแบบมาค่อนข้างหลากหลายแล้วมันก็ครบรสมากๆนะครับคิดว่าไม่เสียเวลาแน่นอนแล้วก็เชื่อว่าทางผู้กำกับ ก็เป็นเรื่องแรกของทั้ง3คนผมเชื่อว่าทุกคนตั้งใจทำมากๆเป็นแบบ passion ออกมาเต็มๆเลยแล้วก็นักแสดงหลายๆคนก็แบบว่าตั้งใจมากๆอะไรอย่างเงี้ยครับ
ผมว่าหนังผีอ่ะกับคนไทยเนี่ยมันเหมือนกะเพราไก่อ่ะมันเหมือนว่ามันเป็น comfort food อ่ะเนาะเรื่องนี้มันเป็น comfort food ที่อร่อยในจานนี้มันมีหลายรสชาติด้วยไหนๆเราก็เริ่มได้กลับมาใช้ชีวิตปกติแล้วเนาะแล้วก็แบบไปเข้าโรงหนังไปดูหนังผีที่มันได้ใช้ power ของโรงหนังได้อย่างเต็มที่เสียงจอภาพความมืดทุกๆอย่างที่เรา จะได้จากการเข้าไปดูในโรงภาพยนตร์นะฮะ เรื่องนี้มันน่าจะได้ใช้งานได้อย่างเต็มที่ถือว่าเป็น entertainment ชิ้นดีๆชิ้นหนึ่งที่ทุกคน ที่อาจจะคิดถึงโรงภาพยนตร์เนี่ยได้กลับไปดูแล้วก็น่าจะ enjoy แน่ๆครับ
ยังไงก็อย่าลืมนะครับนะฮะ 24 มีนาคมนี้นะครับเจอกันในโรงภาพยนตร์ครับเรื่องเล่าสยองขวัญเกิดขึ้นในหลายที่ครับนะฮะแต่ เทอม2นี้เราเลือกเล่าเรื่องเหล่านี้เพราะอะไรต้องไปดูในโรงภาพยนตร์นะครับไหนๆเราก็เป็นมหาวิทยาลัยแล้วนะครับเราจะต้องมีบูมกันหน่อยครับทุกคนครับ ยืนครับยืนครับยืนครับบูมเทอม2สยองขวัญนะครับบูมเทอม2บูมเทอม2 3 4เทอม2สยองขวัญ
ที่ชั้นล่างหน้าลิฟต์อะ มันจะมีตู้กระจกอยู่ตู้หนึ่ง มันเป็นของที่คณะทำให้รุ่นพี่เราคนหนึ่ง ทุกปี ในช่วงใกล้วันรับปริญญามักจะมีนักศึกษาที่กำลังจะเรียนจบ เสียชีวิตลงที่ตึกนั้นอย่างไร้สาเหตุ
เตียงที่แทนนอนอยู่อะ เป็นเตียงสีหรือเปล่า เพราะมันอาจจะเป็นเตียงที่เจ้าของตัวจริง จะกลับมาใช้ทุกปี
สวัสดีน้องๆทุกคนนะคะ ขอต้อนรับเข้าสู่กิจกรรมเชียร์ค่ะ
ใครเชื่อว่าในห้องเนี้ยมีผี ยกมือ
กูก็อยู่ตึกวิทย์เนี่ยแหละ ตึกแม่งโคตรโทรมเลยว่ะ เรียนไปได้ไงวะ
ไปผิดตึกแล้ว กูบอกแล้วไงให้มึงมาตึกใหม่
นี่ก็ผ่าจังเลยมึงก็ตกลงมาสักทีดิวะ
พี่กลัวผีเหรอ
งั้นก็แปลว่าเมื่อกี้ไม่เห็นผีดิ
ถ้ามันเห็นผีจริงๆแล้วแกจะไม่คบกับมันเพราะเรื่องแค่นี้หรอ?